ตอนนี้ช่องพี่ตะก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ แค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติม แค่กดตรงลิงก์ก็สามารถติดต่อสอบถามได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เดินเข้ามาหลังหิน หินข้างหน้าเรานี่เองนะ มาดูว่ามันอยู่ตรงไหนละ หวังว่าเราล่าได้เนี่ยมันจะปล่อยให้เรากินนะ จะไม่มาแย่งซาก อะไปไหนแล้วเนี่ย มันเดินเข้ามาตรงนี้นี่ ไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงเดิน หายนะ ตอนนี้หมอกยิ่งลงด้วยอะ อ้าวลูกกีก้าหาย หรือว่ามันจะเดินทำ quest ไปต่อ อ้าวแม่มันเดินกลับมาละ เดี๋ยวถ้างั้นเราไปดีกว่า อ้าว เดี๋ยวนะ อะไรแวบๆในพุ่ม อยู่นี่นี่เอง เนียนอยู่ตรงนี้นี่เอง งับ นี่ไง เต็มหัว งับอีก ไปไหน มาให้กินก่อน นี่ไง งับ อ้าวตาย เฮ้ย แม่นวิ่งมา เดี๋ยวนะ เราล่าได้แล้วนะ จะมาแย่งซากเราเหรอ เฮ้ย มันไล่ไม่หยุดเลย ถ้างั้น เปิดบัฟสู้ ผมจะลองดูอ่ะ จะลองเปิดบัฟสู้ดู stamina มันหมดละ เราแค่จะมากินอาหาร ก็เลยล่าลูกนาย นายไม่สนใจใช่ไหม เหมือนมันจะไม่ไล่ต่อนะ เราก็จะยอมอะเพราะว่ายังไงเราก็สู้ไม่ได้แน่นอนอะ เอ้า วิ่งกลับมาเฉย โอ้โห มาแย่งซากเราหน้าดื้อๆเลย อะไรวะเนี่ย อุตส่าห์จะได้กินอาหารแล้ว ไม่ได้กินอยู่ดีอะ ถ้าอย่างนั้น ผมจะลองซัดกับกีก้าดูนะ เดี๋ยว ผมจะเปลี่ยน skill นี้น่าจะซัดกับกีก้าไม่ไหว ทีนอนโตตัวนั้นกลับมาละ โอเค ผมจะใส่ skill ไอเจาะทะลุเกราะนะ ที่เอาไว้ใช้สู้กับตัวใหญ่ อ๋อนี่ไง ยังไม่ปลดล็อก skill นี้สามารถสู้กับตัวใหญ่ได้นะ มันเจาะทะลุเกราะได้ แต่ถ้าตีกับตัวเล็กเนี่ย skill นี้ไม่ work อันนี้ผมไม่คิดว่าผมจะชนะมันได้นะ แต่ว่าผมแค่จะลองดูอะ ว่าจะพอสู้ไหวไหม มันกำลังกินอาหารที่เราล่าอย่างอร็ดอร่อย ส่วนเราเนี่ยก็ได้แต่ยืนมอง มาซัดกันสักยก เจ้ากีก้า แกบังอาจมาแย่งอาหารฉัน ผมจะพยายามล่อให้มันวิ่งแล้วก็สตามิน่าหมดดูอะโอ๊ยโอ๊ยติด ดีนะที่มันไม่พุ่งมา ตอนนี้มันทำเป็นไม่สนใจเรานะ เพราะว่ายังไงมันไล่เรามันก็ไล่ไม่ทันนะ เดี๋ยวผมจะเดินตามต่อแล้วก็ กะจะเอา skill เจาะเกราะนี่แหละ ไปสู้กับมันดู เฮ้ยหันมาดิเฮ้ยเมื่อกี้ยังแย่งอาหารเราอยู่เลย ต้องให้วิ่งหาใช่ไหม มา โอ้ วิ่งเลยเฉยอะ เดี๋ยวนะ ผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะเอาจริงๆนะ เวลาวิ่งไปแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยว เวลาวิ่งไปบางครั้งเนี่ยผมก็แบบกดหมุนตัวไม่ทันนะ มันไม่ไล่ต่อ เดี๋ยวเปิด buff แปลงร่างสักหน่อย นี่ไงเราเปิด buff แล้ว ตาเราก็จะแดงขึ้น จะไปไหน ลองหันมาใส่กันสักยกที มา โอ้โหงับนี่ไง เรากัดโดนเต็มๆแล้วมันให้เราสองคำ <laughs> เกือบตุย ไม่ไหวนะ อย่างน้อยถ้าจะเล่นแดดล่ากีก้าเนี่ยก็ต้องมีแดดสัก2ตัวอย่างน้อยเลย2ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะล่ามได้ไหม โอ้โหโดน2คำอะ เลือดเกือบหมดหลอด ถอยยาวเลยเรา เล่นแบบเจอของใหญ่เนี่ยใจมันต้องนิ่งจริงอะแต่ว่าเรานิ่งไม่พอไงเราสู้ไม่ไหวอะ ทีนอนโตมันไม่สามารถตีเราก่อนได้นะ ถ้าจะล่ามันเนี่ยผมก็เลือดไม่พอตอนเนี้ย เราก็คงจะต้องไปหาล่า AI กินแล้วกัน เพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ล่าตัวอื่นไม่ได้อะมันมีแต่เทียใหญ่ๆอะ และก็ตอนนี้ผมก็ได้โตเป็นอดัลเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีประสิทธิภาพที่เต็มที่ละ 100% ร่างกายของเราก็จะถึกขึ้น 100% และแดดเนี่ยใน patch นี้เนี่ยยิ่งมีเพื่อนอ่ะ มันยิ่งมี buff ไอ้นี่ด้วยนะ buff เพิ่มความถึก buff เพิ่มเกราะ มันจะเป็น stack นะครับ ก็คือแบบยิ่งเราอยู่กันครบ3คนเนี่ย ครบ3ตัว เราก็จะมี buff เกราะเพิ่มขึ้น แบบเพิ่มขึ้น3เท่าอ่ะ คูณ3ของตัวเราเลย ถือว่าค่อนข้างโกงเลยทีเดียว เดี๋ยวผมคงต้องเดินทางไปนี่ไปสวรรณา จะเดินทางไปที่เดสเลตแล้วก็สวรรณาดู ว่าจะมีตัวอะไรให้กินไหม ผมก็ได้กิน AI ไป2ตัวนะเมื่อกี้ เมื่อก่อนหน้านี้ ไม่งั้นเราคงหิวตายอ่ะ และก็ข้างหน้าเราก็เป็นพื้นที่ที่เราโดนจระเข้ฆ่าไป ไม่รู้ว่าจระเข้ยังอยู่ไหม แต่ผมจะไม่เล่นกับมันนะ เพราะว่ามันอยู่ในน้ำอะ ถ้ามันจะตายมันก็หนีลงน้ำได้ เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นเลยแล้วกัน หวังว่าจะไม่มีจระเข้ในน้ำตอนนี้ เราก็สามารถมองเห็นได้อยู่นะ ว่าในน้ำมันมีอะไรไหม ดูดิ มองจากมุมข้างบน ตอนนี้เราก็ค่อนข้างหิวมาก อยากจะเจอพวกตัวเด็กหรือไม่ก็พวกเทียกลางๆพอๆกันหน่อย ไม่งั้นเราคงหิวตายอ่ะ อย่างเช่นเจออัลเบอร์ตาหรือไม่ก็ แพ็คคีไลโน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ข้างหน้ามี อโนดอนโตซอรัส โอ้โห แต่ละตัวที่เราเจอ มีแต่รุ่น tier แบบระดับที่แบบ apex ทั้งนั้นเลย อโนดอนโตเนี่ยถึงมันจะไม่ถึงขั้นระดับ tier 5นะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวที่สามารถฆ่าได้ทุกตัวเลยในเกมเนี้ย นะ ผมจะตัดสินใจเอามันดูอะ ลาเวามา2ครั้งแล้ว เบาอีกครั้งจะเป็นอะไรไป ต้องลองกันสักตั้งอะ มันเห็นเราแล้วนะ ตอนนี้ ตัวใหญ่สักด้วย ไม่ได้ตัวเล็กเหมือน part ก่อน จะไหวไหมเนี่ย ขนาดที่เล็กประมาณ 4-5 ตัวลุมก็ยังไม่ไหวนะ สำหรับอโนดอน เขาทำมาเวอร์มากเลย มาลองขู่สักหน่อยอะ จะให้รู้ว่าเรา จะล่ามัน ขอสักคำดิ งับ นี่ไง เจาะเกราะไป เรากัดทะลุเกาะไปคำหนึ่งนะน่าจะเจ็บพอตัวอยู่เพราะว่ามันยังไม่ย่อ เดี๋ยวนะ แปลงร่างดิ นี่ไงแปลงร่างเสร็จละ จะไหวไม่ไหวเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่ยังไงเนี่ยถ้าสู้แบบไม่มีทริคหน่อยเนี่ยเราก็คงไม่ไหวจริงอะ เข้าแลกไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เราจะตายแน่นอนถ้าเราเข้าแลก เอาทะลุเกาะไปอีกคำงับ โอ๊ย มันทุบแรงอยู่นะ ผมต้องเล่นใจเย็นๆอะ ใจร้อนไม่ได้สู้กับแองกี้ งับ ไม่โดน เอากัดหัวโดน เรากัดฟรีไปคำหนึ่งเมื่อกี้ แต่มันย่อน่าจะกัดเข้าไม่แรง เอาเต็มหัว โอ้ย ทั้งโดนทุบทั้งโดนหัก เรายังไม่ยอมแพ้ วันนี้ต้องล่าให้ได้ ไม่งั้นก็ให้ตายไปข้างหนึ่งงับ งับอีก โอ๊ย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  แลกอย่างนี้ไม่ไหวอะ ทุบแรงมาก เดี๋ยวนะ เสียงตัวอะไรเดินอะ อ้าวเงียบไปละ หรือว่าเป็นเสียงแองกี้มันหมุนตัวเอ้ยมันขยับ เอาเจาะทะลุเกาะไปที่งับเอาโดนหัวมันไม่ตีเราด้วยเมื่อกี้ เรากัดฟรีไปสวยอยู่คำนี้ เฮ้ยมันมีเสียงตัวจริงด้วยเดินอยู่ริมน้ำเนี่ย หรือว่าจะเป็นจระเข้ตัวเดิมเหรอ ไม่เห็นตัวนะได้ยินแต่เสียงเดิน แต่ก็ช่างเถอะมันยุ่งกับเราไม่ได้อะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มีกฎ โอ้มันหันหัวเข้าไปในมุมอะ สู้ยากนะตอนนี้ เอาไงดีวะ งับโอ้โห โดนแลกไปด้วย ไม่ work เลย มันเดินขึ้นมาเหรอ อ๋อนี่ไงจระเข้จริงด้วย เป็นเคสีแบ็คเกอร์ ผมจะต้องใช้ทริควิธีไหนดีวะเนี่ย งับ เอาโดนอยู่ มันก็มีอีกหนึ่งวิธีอ่ะ จะเป็นวิธีสุดท้ายที่ผมจะทำนะ ถ้าผมไม่ไหวจริงอ่ะ ก็คือรอให้มันหิว แบบไม่ปล่อยให้มันไปไหนอ่ะ ทำให้มันติดคอมแบทไปเรื่อยๆ และรอให้มันหิวตุย เพราะว่าแองกี้เหลือโนนอนโตนี่แหละ มันจะหิวเร็วมากนะ ทั้งน้ำทั้งอาหาร งับ โอ้โห โดนทุบหัวเต็มๆเลยเรา เดี๋ยวนะ มันทุบรัวเลย นะ แรงล่างฮะ ตอนนี้เลือดของเรา อยู่ที่ 50% แล้ว damage น่าจะเพิ่มขึ้นอยู่ งับ เอ้า โดนได้ไงเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ น่าจะเป็นเพราะ ping เซิร์ฟอะเมื่อกี้ ถึงทุบโดนเรา งับ โอ้โห เลือดต่ำกว่า 50 แล้ว เปิด buff ไปไม่มีประโยชน์เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เอาจริงเนี่ยก็ถ้าใครเล่นในเกมนี้เนี่ย ถ้าใครมาเจออโนดอนโตเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ ว่าอย่ามาเล่นกับมันเลย เสียเวลามากอะ สู้ไปเราก็ไม่สู้ไม่ได้อะ ไม่มีประโยชน์อะ อันนี้คือคำแนะนำของผมเฉยๆนะ <laughs> แต่ผมอยากจะเล่นดูไง เฮ้ย มันขยับ มันขยับแล้ว ถ้ามันขยับความถึกของมันจะหายไป ถ้างั้นก็ต้องทะลุเกาะไปสักทีดิ งับ นี่ไง โดน เฮ้ย เราก็จะตายนะ เนี่ย มันขยับอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เห็นมันขยับบ่อยแบบนี้เนี่ย เราแต่เลือดเราเนี่ยมันไม่พร้อมจริงอะ เอาอีกสักคำดิ งับ นี่ไง โอ๊ย โอ๊ย จะตาย ไม่ไหวอะ <laughs> ดูดิ มันขยับโชว์เราเลยอะ รู้ว่าเราจะตายก็ขยับโชว์เลย ถ้าเราวิ่งเข้าไปอีกครั้งเนี่ย คือเราตุยแน่นอนอะ ผมคงต้องใช้แผนล่อให้มันหิวมากๆอะ ไม่งั้นเราก็ตายฟรีอะ เนี่ยมันเดินละ จะเดินไปไหนอะ เฮ้ยมาหาเราอะ เจ้าเราซะด้วย แองกี้แพทนี้ก็ไม่สามารถกัดได้นะ ต่อให้วิ่งตามมาก็ ถ้าวิ่งไม่ทันเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะ ยังตามอยู่เลย เฮ้ยทางตัน แย่ละ ดีนะที่มันวิ่งช้า ถ้ามันวิ่งเร็วกว่านี้เนี่ยมันตามทันแน่นอน มาละ อ้าวฟาดหางไปทีดิ อ้าวโดน แดดแพทนี้ฟาดหางเนี่ยมันก็ทำให้กระเด็นนะ พวกตัวใหญ่ทุกตัวเนี่ยทำให้กระเด็นหมดเลย อย่างเช่นสไปโนทีเล็กเนี่ย อ้าวงับโดน งับฟรีไป เดี๋ยวผมจะล่อให้มันขึ้นไปข้างบนนะ กลัวว่าแบบ เผื่อเราได้ล่าได้อะจระเข้มันจะมาแย่งซาก พูดเผื่อไว้ก่อนนะไม่รู้จะล่าได้ไหม แต่ว่าผมจะใช้แผนลอยมันหิวละ อโนดอนโตเนี่ยจะหิวเร็ว หิวเร็วมากๆเลยแหละ สู้ไปสักพักหนึ่งก็หิวอะทั้งน้ำทั้งอาหาร จะรอให้หิวตายเราก็ทำได้อะ มา แปลงร่างสักหน่อย ตอนนี้แผลเรามันก็เริ่มจางลงหน่อยละ เฮ้ย ติดหิน ไปไหน โอ้โห โดนทุบหัวเต็มๆเลย ดีนะที่ไม่ตาย นี่ผมคิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ย เอ้า งับไปที เอ้า โดนอีก โอ้ อะไรวะเนี่ย ไปละ ไม่เล่นด้วยละ วิ่งมาไกลขนาดนี้ยังโดนทุบ มันพยายามตามเรามานะ เดี๋ยวผมจะไปพักเลือดสักหน่อย พักเลือดสักหน่อยก็จะรอให้มันหิว แล้วก็มาเล่นกับมันต่อ ผมจะพยายามสร้างคอมแบทให้มันนะ แบบไม่ให้มันไปกินอาหาร แล้วก็ไม่ให้เลือดมันหิว ไม่งั้นเนี่ยเราก็คงล่าไม่ได้ ใช้ทริคนี้ไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จไหม แต่มันก็ต้องเสี่ยงแล้วล่ะ ตอนนี้มันหายไปแล้วนะ ไม่รู้ตามเรามาไหม เฮ้ย ตามเราขึ้นมาจริงวะ แต่มันยังไม่เห็นเรา เอ้า มันนั่ง เฮ้ย นอนด้วย เอ้า จังหวะนี้ก็เอาดิ มา ทะลุเกาะไปที งับ เอา เรียบร้อย ตายเลย โอ้โห คำรามไปทีดิ เอาความเท่ของเราไปหน่อยอะ สามารถล่าอโนดอนโตได้ ไอ้สองตัวนี้เนี่ยตอนเข้าเกมมาแรกๆก็เข้ามาพร้อมกันนะ เอามาเป็นคู่ปรับกันนะ แต่ว่าในปัจจุบันนี้คือแดด ไม่ใกล้เคียงกับอโนดอนเลย อโนดอนมันไม่ใช่คู่ปรับของแดดต่อไปละ แต่ว่าผมล่ามันได้ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบุญตามากเลย สุดท้ายเราก็ได้กินอาหารนะ นึกว่าจะไม่ได้กินละ ยังโชคดีหน่อยที่มันมานอนให้ดูต่อหน้า แต่ถ้ามันมองเห็นเรามันก็คงไม่ทำอะมันไม่มานอนแน่นอน โอ้โห ดูเลือดผมดิ แทบจะตุยอยู่แล้ว กินให้อิ่มเลย เราได้อาหารชิ้นโต วันนี้ถือว่าคุ้มนะ โอเค ผมให้คำตอบตัวเอง ผมคิดถูกแล้วที่ผมมาเล่นกับมัน ไม่งั้นผมก็คงไม่อิ่มท้องอะ ได้ไปแทะเกลือกินแน่ สำหรับ part ก่อนเนี่ยเราก็ได้กินแองกี้ตัวเด็กตอนจบ part นี้เนี่ยก็ได้กินแองกี้เหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ตัวคือแบบตัวใหญ่กว่าเราอีกอะ และก็ในเซิร์ฟนี้เนี่ยเวลาล่าได้นะครับ ถ้าซากยังไม่หายเขาก็จะให้เฝ้าซากนะ แต่ถ้าไม่เฝ้ามันก็ไม่เป็นไรอะแต่เอาจริงเนี่ยถ้ามีตัวอื่นอยู่ด้วย ถ้าตัวเองล่าได้มีซากอยู่แล้ว เราก็ต้องเฝ้า เราไม่ล่า เอ้ย เราจะล่าตัวอื่นไม่ได้ต่อ จนกว่าซากจะหาย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ได้อาหารเรียบร้อยแล้ว ถ้างั้นผมจะจบคลิปนี้ลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ part หน้านะครับ สวัสดีครับ